สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวรัตน์สิพาพี่น้องมาเบิ่งกันคุณยายเราคุณยายเราเฮ็ดหยังนี่เมนูหยังคะคุณยาย สวัสดีค่ะคุณยาย
คุณลุงสิอ้อมกับปูค่ะสวัสดีค่ะ
คุณยายสิอ่อมกะปู กับปูที่เฮาไปหามาค่ะพี่น้อง นี่นะ มันเต็มอยู่ มันเยอะมากเลย มันหลายพี่น้องตัวน้อยก็มันเต็ม กระดองเลย คุณยายเริ่มตำก่อน ตำเราสิกรองเอาน้ำมันค่ะ เอาน้ำป
ไปว่าช่วยกับสวนขามึง
ู กรองเอาน้ำมันพี่น้องแม่เฒ่าเราตำแล้ว นี่คือบ่เอาอันอันนี้คนๆให้มันลง ตำอีกรอบหนึ่งบ่แม่
อืม ตำเอาเนื้อมันผ่านมันตำเอาน้ำมันมัน
อืม
มันนี้ตำเอาเนื้อมัน
สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องเด้อ สิอ่อม
อ้อมปูหน้า
ปูนา อ่อมปูนาใส่อันเปลือกบักแตงเนาะ อันนี้บักแตงก็อัน เปลือกบางบาง ค่อยๆไถเอาเปลือกเขียวมันออกค่ะพี่น้อง มันสิบ่ได้เนื้อมัน หยุดให้แหน่
ไปกลุ่มไม่ใช่ด้วยมึง บอกเราเองเลยเขาเจ้าให้เขาไปเรา
เปลือกบางแห้ง
เราก็บอกเออเราก็บอกแล้วนะว่ากลุ่ม
เปลือกบาง มาก
กลุ่มนี้ให้เจ้า
ๆนี่เครื่องแกงพี่น้อง หอมผักชี ผักชีลาว ผักอีตูต้นหอม ใส่อัน ตะไคร้ เอาหม้อเล็กๆค่ะหม้อหม้อพอดีถ้วยหนึ่งของเฮาค่ะ มันปูพี่น้องเดือดแล้ว ใส่เครื่องแกง นี่มันปูหลายอยู่ตอนนี้
ก็จะมีโหลดตรง ตรงนี้
ใส่น้ำปลาร้าพี่น้อง ใส่เปลือกแตงลงไปเลยค่ะพี่น้อง
เออคุณจะนั่นแต่
ปิดฝาไว้ให้รอเดือดพี่น้องให้เปลือกแตงเปื่อยก่อนเรามาปรุงอีกทีหนึ่ง โอ้พี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ หอมห่วยห่วยเลย นี่เลยค่ะใส่หอมผักชี เครื่องเฮา มันจะแซ่บคัก อันนี้ปรุงเครื่องไปเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สีฟ้าวๆแหน่จักหน่อยเนาะหิวข้าวสวยดอก <laughs> ปรุงเครื่องปรุงเครื่องไปเรียบร้อยแล้วใส่หอมผักชีเดี๋ยวใส่ข้าวคั่วก็กินได้แล้วพี่น้อง
ใส่ข้าวคั่ว
ใส่ข้าวคั่วค่ะคุณยายคุณยายเราใส่ข้าวคั่ว นี่ค่ะข้าวคั่ว ป้าเหนื่อยอีปูเฮา
อีกทางใดน้อบัด
พี่น้องเนื้ออีปู นะ เนื้อปูเน้นๆค่ะพี่น้อง เอา ใส่ข้าวคั่ว อืมใส่ข้าวคั่วลงไปหอมหวนๆเลย แกงอ่อม
มัน I love you มันไอเท่าไหร่ มันคือแค่แค่ที่แบบว่า
พี่น้องเรียบร้อยแล้วค่ะ แกง อ่อมอีปูหน้าเฮา เนื้อปูเน้นๆค่ะ
มามามานั่ง
อ๋อ
โอ้
อืม
โลไปใส่
โลนไปกรุงเทพซะ
ไปเร็ว
มีบ่กินแต่ใดมา
มาค่ะพี่น้อง ได้เวลากินข้าวกันแล้วสมาชิกหลายมื้อนี้ค่ะพี่น้องอบอุ่น สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไหนยิดแล้วมาปีหน้ายางแล้วเราก็สิมาพาพี่น้องไปขุดปูนำกันพี่น้องมื้อนี้กินข้าวกัน
กินข้าวนำกันเด้ อ
ฟอร์มร่างกาย กองทัพต้องเดินด้วยท้องคนมาเฮาต้องกินข้าวก่อนเดี๋ยวสิพาไปลุยค่ะพี่น้องไปค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวน้ำกันค่ะ โอ้ลูกข่อยก็เฮาดี
ตลอดเลย
กับมั่วกับแซ่บ
หนุ่มแล้วความนัว
อร่อย เนี่ยอร่อยตรงไหนก็บอกว่าแซ่บเรื่องกัน อร่อยกว่า มันขวางค่ะเอาว่างมาหาเจ้า ตั้งนี่
อืม
ตามเขาเพิ่น
อ๋อว่าจะซ้ำเขาไปไงนะ
เอาละละ
ข้าวเหนียว
อืม
อะไรมันซ้ำเขาเจ้าเนาะ
กินข้าวเหนียวจะมาหิวง่าย
แล้ว แล้วหยับไปหมองเขาแก้หมองนี้มันสิโต๊ะหมองเขาว่างเขาว่างแล้วก็ว่างจนละ
อ้าวกูไปนอนญี่ปุ่นคือจะได้กินอมปูน้ำม
กูอยากไป จริง
ไม่เป็นน้ำปลาใส่ปลา ไก่
ไปค่ะพี่น้องสำหรับที่นี่เพื่อนเพื่อนพี่น้องกินข้าวยำหมูเต้า กับอ่อมอีปูเฮา ก็เอาไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็สีสีฟ้าๆแน่จักหน่อย